กริงได้เวลาเอานาฬิกาควัก ได้เวลาฟังเรื่องผีกันแล้ว หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ พาลุงแฟรงค์ไปทำศัลยกรรม <laughs> บินไปเกาหลีแล้ว ไม่รู้เสร็จหรือยัง ได้ข่าวว่าลุงแฟรงค์นะครับ จะเดินทางกลับมาวันศุกร์นี้ แล้วก็จะเริ่มทำคลิปสนุกๆให้เด็กๆดู เดี๋ยวไปดูว่าลุงแฟรงค์กลับมาหล่อขนาดไหนคลิปนี้ ห้าสิบเรื่องหลอนออกใหม่ละ ใครมีแล้วมาเม้นอวดหน่อยนะครับ อ่านให้ฟังช่องนู้นไปเรื่องนึงนะครับ คลิปนี้มาฟังอีกเรื่องหนึ่งมา ขอขอบคุณ สำนักพิมพ์ รีคอมิกส์ ห้าสิบเรื่องหลอน ตอน ผีนานาชาติ เรื่อง ผีที่สระบัว โอ้ หนุ่มหล่อเดินมา คืนนี้เป็นเดทแรกของผมและแฟน เรานัดเจอกันที่สระบัวแห่งนี้ มาเร็วไปสินะ โอ้ หล่อเลยอะโอ้ยังรอ <laughs> เราคงมาเร็วเกินไปอะ ใจเย็นๆเอาไว้ก่อน <laughs> คืนเนี้ยเราต้องทำให้เธอ ให้ฉันทำไมล่ะคะ แป๊บ โอ้โอ้ยโอ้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 ตกใจอ่ะ <laughs> ตกใจกับเห็นผีเชียวอืมมาก่อนเวลาตั้งหลายชั่วโมงเลยไม่ใช่หรอคะ อ๋อ นี่แฟนมาแล้ว ผู้หญิงน่ารักคนนี้ คือแฟนของผมเองครับ เอ๊ะ หรือว่าคุณก็มาก่อนเวลานัดเหมือนกัน อ๋อ เรื่องนั้นน่ะ คือฉันเห็นคุณแล้วก็เลยออกมานะคะ บ้านฉันน่ะ อยู่ตรงนี้เองเนี่ย อ๋ออ๋อเอองั้นเหรอครับ เออ แล้วช่อดอกไม้นั่นน่ะ อ๋อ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 จริงสิ อ้าว มีทวง มีทวง อันนี้ครับ คิดว่าเหมาะกับคุณนะครับ อ๋อย ไม่เห็นต้องลำบากเลยนะคะ โอ้ยดอกไม้สวยมากอะ แต่ก็ขอบคุณนะคะ <laughs> ดีใจมากเลยค่ะ อ๋อ สวยจังอะ อ่ะถ้าคุณชอบแล้วก็ผมจะซื้อมาให้อีกนะครับ เออ ไม่ต้องหรอกค่ะ แค่ได้มาพบคุณที่สระบัวสวยๆแห่งเนี้ยก็พอแล้ว หืม ชอบสระบัวขนาดนั้นเลยเหรอ ใช่ค่ะ ฉันน่ะ ผูกพันกับที่นี่มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว พอได้อยู่ที่นี่แล้วมันรู้สึกอุ่นใจนะคะ งั้นก็มาอยู่ด้วยกันกับเราสิ ห่าง อุ้ย เงาสะท้อนจากในน้ำอ่ะอ้าตูมเฮ้ย อุ้ย กระชากลงไปเลยเออแย่แล้ว ตอนที่ผมเอื้อมไปจับมือของเธอได้ ปุ๊บ มันกลับมีแรงกระชากที่แรงมากๆดึงผมลงไป ตูมอ้าวตกไปแล้ว ภาพแรกที่เห็นหลังจากลงไปในน้ำ โอ้อุ้ย อุ้ย เฮ้อเอออุ้ยเต็มเลย คือใบหน้ามากมาย ที่กำลังยิ้มให้ผม ราวกับกำลังต้อนรับสมาชิกใหม่ โอ้โห เต็มเลยอะ ตอนนั้นเองมีมือเอื้อมมาจับไหล่ของผมไว้ปุ๊บเฮ้อ ว้าอ้าว ใครดึงขึ้นมา โอ้ยเจ้าบ้านี่จู่ๆกระโจนลงไปในน้ำทำไมฮะ มีคนมาช่วยไว้ แต่ผมไม่ได้ห่วงชีวิตตัวเองเลยสักนิด ปล่อยผม ผมพยายามดิ้นเพื่อลงไปช่วยแฟนผมอีกครั้ง แต่ภาพเสี้ยววินาทีตรงหน้า ทำให้ผมต้องชะงัก ผมเห็นเธออยู่ท่ามกลางปีศาจเหล่านั้น ราวกับว่า เธอเป็นพวกเดียวกับมัน โอ้ยโอ้ยนี่ไงผู้หญิงคนสวยคนนั้นนะ สายตาที่เธอจ้องเขม็งมา เหมือนกำลังเครียดแค้น ที่ผมรอดมาได้ พัง โอ้ย น่ากลัว โอ้ยผู้หญิงคนสวย โอ้นี่ไงผู้หญิงคนสวยคนเนี้ย อ๋อจริงๆแล้วก็เป็นผีเหมือนกันเหรอ อ๋อ หลอกผู้ชายมา ดึงลงสระบัว สระบัวในฮ่องกง ที่สระบัวเมืองชุงชีในฮ่องกง มีเรื่องเล่าสยองขวัญที่เล่าต่อกันมาว่า เคยมีชายหญิงคู่หนึ่ง วางแผนจะหนีตามกันไป ทั้งคู่นัดกันข้างสระบัวเวลาเที่ยงคืน ถึงวันนัดหญิงสาวก็รออยู่นาน แต่ก็ไม่เห็นวี่แววแฟนหนุ่ม เลยตัดสินใจเดินทางกลับ ระหว่างทางเธอบังเอิญไปเห็นแฟนหนุ่มของเธออยู่กับผู้หญิงคนอื่น เธอเสียใจมาก จนสุดท้ายก็ฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงไป ในสระบัว นี่เป็นตำนานของฮ่องกงนะครับ สงสารนะเนาะ ผู้หญิงอ่ะ โดนแฟนทิ้งอ่ะ แต่ก็มาอาฆาตคนอื่นอ่ะ ดูสิ น่ากลัวเชียว โอ้ และนี่ก็เป็นห้าสิบเรื่องหลอนตอนผีนานาชาตินะครับ ยังมีเรื่องที่น่าสนใจและก็สนุกสนุกอีกเยอะเลย นี่กระสือก็มี โอ้ หลายเรื่องอ่ะ ลองไปหาซื้อมาอ่านกันนะครับ พี่ทองดีจะวางเพจ Facebook ของ ห้าสิบ เรื่องหลอนนะครับ ไว้ใต้คลิปนี้ เข้าไปดูได้สำหรับเด็กๆที่ไม่สามารถเดินทางไปซื้อตามร้านหนังสือได้นะครับ สั่งซื้อทางเพจนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค แล้ววันศุกร์คอยมาดูกันว่าลุงแฟรงค์กลับมาจะหล่อเหลาขนาดไหน <laughs> และช่องนี้นะครับก็จะมีความสนุกสนานมากมายมาฝากเด็กๆอีกเช่นเคยหลังจากห่างหายไปนาน คลิปนี้พี่ทองดีไปแล้วครับเด็กๆ สวัสดีครับ